สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับหลังจากที่เราได้สอนวิธีป้องกันตัวกับต่อสู้กับคนที่ไม่มีอาวุธและมีอาวุธแล้วนะครับ
แม่นี่น้องด้วย
กูขอสิบห้าบาทขอสิบห้าบาทไอ้น้องกูขอได้ไหมสิบห้าบาทเนี่ยฮะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
เออผมไม่รู้ว่าพี่มีปืน วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนกับวิชากระบี่กระบองที่ผมได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยม.ปลายนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าผมเนี่ยอยู่ชมรมกระบี่กระบองแหมจะทำฝีมือของผมแล้วก็ก็แค่ ได้เหรียญทองกรมพละเหรียญเงินห้าเหรียญเหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญจะให้ผมมาต่อสู้ใช้อาวุธอยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องครับวันนี้ผมมีเพื่อนวัยรุ่นอีกหนึ่งคนปรบมือต้อนรับพี่เปียกพระประแดงครับ อ่า พี่เปียก เพื่อนวัยรุ่นกระบี่กระบองฮะอ่ะไหนอาวุธอ่ะ
อ๋ออยู่นี่
โอ้โหตายสันดานเด็กช่างนะเนี่ย โอเคพร้อมยัง
พร้อมมามา
อ่าเดี๋ยวก่อน ตามธรรมเนียมของพี่เนี่ยการจะใช้อาวุธกระบี่กระบองต้องมีการไหว้ครูก่อน
นี่ฟักออกมาแล้วฟันเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ผิดหลักของพี่มีขนบธรรมเนียมแบบนี้ฮะ ก่อนจะตีกันต้องไหว้ครูก่อนเพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อนุโมทนาให้กับคู่ต่อสู้เดี๋ยวพี่ขอลำไหว้ครูแป๊บหนึ่ง
โอเคแล้วเดี๋ยวผมรอนี่
อืม อ่ารอนี่
โอเค
มา ต่อแป๊บเดียว
เอกเอ้ยเอก ทำอย่างนี้ไม่เล่นเลยแล้ว อะไรของมึงเนี่ย มีอะไรฝากกับมึงไหมเนี่ย